สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำเมนูต้มจืดไข่น้ำ เมนูนี้ทำง่าย อร่อย ประหยัดเงินและก็เวลา สามารถเอาไปทำขายได้ง่ายๆ ไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ ส่วนประกอบที่เราต้องเตรียมก็คือ ไข่ไก่สี่ฟอง น้ำเปล่าหนึ่งลิตร รสดีซุปก้อนรสหมูใช้หนึ่งก้อน หมูสับหนึ่งร้อยกรัม ต้นหอมหั่นท่อนหกต้น กระเทียมเจียว และสุดท้ายซีอิ๊วขาวใช้แต่งสีหนึ่งช้อนโต๊ะ เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะเริ่มจากการเจียวไข่ก่อน ก็นำไข่มาแล้วก็ตีให้แตกครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็ให้เราตั้งกระทะ จุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วๆกระทะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยการเจียวไข่ก็คือเจียวไข่ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็พลิกครับ พอไข่สุกทั้งสองด้านก็ปิดแก๊สได้เลยครับ นำไข่มาใส่ในจานแล้วตัดเป็นชิ้นๆเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว จากนั้นก็ให้เราตั้งหม้อใส่น้ำลงไปหนึ่งลิตร แล้วใส่รสดีซุปก้อนรสหมูลงไปหนึ่งก้อนต่อน้ำหนึ่งลิตรครับ ที่เลือกใช้รสดีซุปก้อนรสหมูนะครับ เพราะจะช่วยลดเวลาการจัดเตรียม ลดขั้นตอนที่ยุ่งยาก ไม่ต้องเสียเวลาเคี่ยวน้ำซุปไว้ค้างคืน แถมยังได้รสชาติไทยแท้ในก้อนเดียวจบ เป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาใหม่สำหรับทำซุปโดยเฉพาะ เช่น พวกแกงจืดและข้าวต้ม นอกจากรสหมูแล้วรสดีซุปก้อนเขายังมีอีกสองรสนะครับ คือรสต้มยำสูตรน้ำพริกเผาและรสไก่ หาซื้อได้ง่ายๆครับ ทั้งใน เซเว่น อีเลฟเว่น แมคโคร บิ๊กซี ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ร้านค้าทั่วไป และในออนไลน์ Shopee Lazada พิเศษนะครับสำหรับใครที่ซื้อใน Shopee แจ็คแจกโค้ดลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามโค้ดที่แจ็คขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยครับ พอหมูสุกแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราใส่ไข่และต้นหอมลงไป แล้วคนให้เข้ากัน เติมซีอิ๊วขาวลงไปเพื่อแต่งสี พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วต้นหอมของเราก็สุกแล้ว ปิดแก๊สได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้มจืดไข่น้ำ นำไปใส่ชามได้เลยครับ กลิ่นหอมมากๆ แล้วก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวเพื่อเพิ่มความหอมครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็มาชิมกันดู ต้มจืดไข่น้ำ น้ำซุปใสน่าทานมากๆครับ อืม ชิมน้ำซุปก่อนนะครับ อืม อร่อยมากเลยครับ น้ำซุปกลมกล่อม หอมกลิ่นสามเกลอ รสชาติไทยแท้ๆ สำหรับใครที่อยากเอาไปทำขายในต้นทุนที่ประหยัดนะครับ สามารถใช้สูตรนี้ได้เลย เพราะจะช่วยลดต้นทุน เครื่องปรุงและวัตถุดิบไปได้เยอะ อย่างของแจ็คในวันนี้แจ็คซื้อของมาทำเองเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาท สามารถเอาไปทำขายได้ง่ายๆ ชามละ ห้าสิบ บาทได้เลยครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ ท้ายนี้แจ็คมีกิจกรรมดีๆมาให้พ่อค้าแม่ค้าเจ้าของร้านอาหารทุกคนมาร่วมเล่นเกมกันครับ กิจกรรมฝากร้านกับรสดีซุปก้อนจัดเต็มความอร่อยกติกาก็คือถ่ายรูปหน้าร้านคู่กับรสดีซุปก้อนพร้อมขายร้านของคุณ และบรรยายความอร่อยของเมนูชามน้ำที่ทำด้วยรสดีซุปก้อนใต้คอมเมนต์ของโพสต์กิจกรรมที่ปักหมุดไว้บนหน้าเพจสอนทำอาหารบายเชฟขวัญและติดแฮชแท็กให้ถูกต้อง และใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมเด็ดๆแบบนี้จากรสดีซุปก้อนให้แอดไลน์ผู้ช่วยร้านอร่อยไว้เลยนะครับ ตามลิงก์ในแคปชั่นหรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลย พิเศษสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่แอดไลน์แล้วกดลงทะเบียน ส่งภาพที่ร่วมเล่นกิจกรรมก็ลุ้นรับของรางวัลไปอีกต่อเลยครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ